ณ วันหนึ่ง เด็กดอยกลุ่มหนึ่ง พากันมาทำการบ้าน ที่ปลายทุ่งนา
เลิกเซฟไปบ้าเขาทำไม่เป็น
เออพอละก็ทำไม่เป็นเลย เขาก็ทำไม่เป็นนะ
เราก็ไม่เป็นค่ะ
ไอปี้ล่ะทำเป็นเปล่า
พี่ไม่เก่งกา
ไอปีมันแลกเจจิให้เราน่ะ
เอองั้น ไอเจ๊จิมา
ได้ได้เกจิ ช่วยสอนหน่อยสิ
ฮะ
เจ๊จิสอนหน่อย
อะไรเหรอ สอนอะไรเหรอ
ชอบสอนแล้วเซ
เลิกเซฟอ่ะพรุ่งนี้พวกเราจะไปสอนแล้ว
อ่ะเซ เลยอ่ะ เออเนี่ยทำไม่เป็น
ได้เหรอ
สอนแล้วเซฟ
เลยอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวสอน
นั่งดิ
เซต เซตก็คือกลุ่มของสิ่งต่างๆเราเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตเนี่ยเรียกว่าสมาชิก โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ A B C D ไปเรื่อยๆ จนถึง Z แทนเซต สัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์ E เป็นเครื่องหมาย C และขีดครึ่งเนี่ยแทนสมาชิกของ แล้วสัญลักษณ์ C ขีดครึ่งแล้วก็ขีดแบบนี้ แทนไม่เป็นสมาชิกของ
ฟัง
แล้วเรามาดูวิธีเขียนเซตกันนะ วิธีเขียนเซตเราใช้เครื่องหมายจุลภาค ขั้นสมาชิกแต่ละตัว เช่น เซต A สมมุติว่า ให้เขียนจำนวนคู่บวก1ถึง10ใช่ไหมก็เขียน2จำนวนคู่ชนะ1จำนวนคู่1ถึง10ก็จะ2 4 6 8อย่างเงี้ย เราจะใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นไว้ กรณีที่ไม่สามารถเขียนให้ครบได้อย่างเช่น จำนวนสมาชิกของเซตมีมากเกินไปหรือ infinity ก็คือ ให้เขียนจำนวน เต็มบวกที่มีค่ามากกว่า1ก็เป็น2 3 4ไปเรื่อยๆ แบบนี้ อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดใน มันบอกว่าเซตของสระในภาษาอังกฤษ ก็คือแบบนี้ ของสระในภาษาอังกฤษ สระภาษาอังกฤษจะมีอะไรบ้างคือมี A E I O U เพราะฉะนั้นแล้วก็มาเขียนเลย A E I O และก็ U แล้วก็ใส่วงเล็บปิดกาด้วยเพื่อให้มันเป็นเซต ข้อ2มันบอกว่าเซตของจำนวนคู่บวก ที่น้อยกว่า10มีอะไรบ้าง ที่มันน้อยกว่า10แล้วก็เป็นคู่บวกก็คือ2 4 6 8แล้วก็ใส่ปีกกาคั่นไว้ ส่วนข้อ3มันบอกว่าเซตของจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่า0ก็ได้แก่1 2 3 4ไปเรื่อยๆ แบบนี้ ต่อเลย
มึงไอเดียวมันจะอู้
นี่เกม
จำนวน
กับมึงอ่ะ
นี้มัน
สมาชิก
มัน
error อะ
ของเซต
บอกกูอ่ะ
เราใช้ n แทนจำนวนสมาชิกเช่น
นี่เกมนี้มัน error อะ
แบบนี้
ถ้ามัน
a เท่ากับ2 4 5 8 b เท่ากับ3 8 7 c เท่ากับ7 9 d เท่ากับ9
จ่ายตังค์ให้ก่อน
เล่น
7อ่ะ จำนวนสมาชิกของเซตเนี่ยเราใช้ n แทนจำนวนสมาชิกก็คือตรงนี้แล้วจำนวนสมาชิกของ a
เฮ้ยมึงเลือกส่งหรือเปล่า
ก็มีกี่ตัวก็นับไปเช่น1 2 3 4มี4ตัว จำนวนสมาชิกของ B มี1 2 3มี3ตัว จำนวนสมาชิกของ C 1 2มี2ตัวและ D ก็มี2ตัวเช่นกันอ่ะแล้วทีนี้เรามาดูเซตที่ไม่เท่ากันเซตที่เท่ากันก็คือ A เท่ากับ B สมาชิกทุกตัวของ A ก็คือสมาชิกทุกตัวของ B และสมาชิกทุกตัวของ B เนี่ยก็คือสมาชิกทุกตัวของ A เช่นกัน และเซตที่ไม่เท่ากันก็คือ A ไม่เท่ากับ B เช่น
เฮ้ยมึงทำไมมึง
A มีจำนวนสมาชิก1 2 3และ4เพราะฉะนั้นมีจำนวนสมาชิก4ตัวและ B มีจำนวนสมาชิก1ตัว เพราะว่า เราไม่ได้ใส่เครื่องหมายจุลภาคคั่นเหมือนกับ A แต่ B เนี่ยมีจำนวนสมาชิกตัวเดียวก็คือ1 2 1 2 3 4แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็มาดูเซตว่างกันเซตว่างเนี่ยเป็นเซตที่ไม่มีจำนวนสมาชิก เราใช้ เหมือนเลข0แล้วก็ขีดครึ่งแบบนี้หรือว่าจะเป็นปีกกาว่างๆแทนเซตว่างก็ได้ เซตอนันต์ก็คือเป็นเซตที่มีจำนวนสมาชิกไม่จำกัด เช่น ให้เขียนจำนวนที่มากกว่า 1 ใช่ไหม ก็คือ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ แบบนี้เรียกว่าเซตอนันต์ก็คือจำนวนสมาชิกของเซตที่ไม่มีจำนวนจำกัดหรือ infinity ที่ได้บอกไปเมื่อกี้ Union หรือใช้สัญลักษณ์เรียกว่าระฆังหงายก็คือการเอาเซต2เซตเนี่ยมารวมกัน เช่น A เซต A เนี่ยมีสมาชิกก็คือ 1 กับ 3 เซต B มีสมาชิก 2 กับ 4 ก็คือเอามารวมกันก็จะเป็น A union กับ B เท่ากับ 1 2 3 และ 4 อีกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือสมาชิกของ A เท่ากับ A C และ E แล้วก็ B เนี่ยมีสมาชิกของเซตเท่ากับ D B D แล้วก็ F เพราะฉะนั้น A union กับ B ก็เท่ากับ A B C D E แล้วก็ F แบบนี้แล้วมาดูเรื่องต่อไปก็คือ intersection หรือเรียกว่า intersect เฉยๆก็ได้ ก็สัญลักษณ์ของมันเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้ ก็คือการเอาตัวที่เหมือนกันมา หรือเรียกว่าเอาตัวซ้ำเช่น นี่เซต A มีสมาชิก 1 2 และ 3 เซต B มีจำนวนสมาชิก 1 3 และ 5 เพราะฉะนั้นเซต A intersect กับเซต B เท่ากับ 1 และ 3 ส่วน complement ก็คือแบบนี้ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ A แล้วก็มีขีดข้างบนยกตัวอย่างนะ เช่น A complement ใช่ไหมก็คือ เอาตัวที่มันเหลือจากตัวเนี้ยนะ เอาตัวเนี้ยไปตัดจำนวนสมาชิกของตัวนี้ก็คือจำนวนสมาชิกของตัวเนี้ยก็คือ1 ถึง 10ใช่ไหมขยายก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10จำนวนของ A ก็คือเอามาตัด 2 ตัด 4 6 แล้วก็ 8 เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือของมันก็มีนี่ 1 3 5 7 9 10 เพราะฉะนั้นก็มาใส่เลย 1 อย่าลืมใส่ปีกกาด้วย 3 5 7 แล้วก็ 9 แล้วก็ 10 แบบนี้แล้วต่อด้วยของ B จำนวนของนี้ก็มีเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็มาตัดเลยจำนวนสมาชิกของ B มาตัดกับ complement นี่ก็คือ1นี่3 5 7แล้วก็9เพราะฉะนั้นมันก็จะได้B complement เท่ากับ2 4 6 8แล้วก็10แบบนี้ สรุปแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะเข้าใจกันหรือยัง
อ๋อ
อ๋อเข้าใจ
เข้าใจแล้วทำเป็นแล้วนะ
แล้ว
โอเคงั้นเราไปก่อนนะ
โอเค
โอเค
รู้ว่านะข้อเนี้ยรู้ว่าลูกทำได้ รู้ว่าที่น้อยกว่า20เนี่ยรู้ว่าถูกนะเพราะเธอดูให้รู้หน่อยเสีย
เออ
ว่าใช่
ใช่ใช่
แล้วใช่
ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้ว นี้เลยอ่ะ
ละเก๋นะ
เราติวกันได้แล้วเราเข้าใจกันแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เจจีนี้ดีจังเลยเนาะสอนเข้าใจเลยอ่ะ
สอนเก๋ด้วยใช่แล้วทีนี้เราต้องเรียกมาบ่อยๆซะแล้วสิ
เราต้องทำข้อสอบแน่ๆเลยอ่ะ
ทารากาทาราก็อยู่ทาราก็อยู่
ติวติ
เ
มีข้อสอบอยู่
วเสืออยู่เลิกเส เลิกเส
เราก็ติวเสร็จแล้วเราเอามาให้ดูด้วยจะดูไหมเข้าใจกันหรือยังเข้าใจ
โอ้
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้ว
เจจี
เข้าใจเจจิสอนเมื่อกี้นี่เอ
เจจีดีมากเลย
ง
โอเคเยล่าเราต้องกลับบ้านไปกินข้าวจี่อยู่อ่ะกลับบ้านกันเถอะ
วันนี้บ้านเราทา
เอ้ยบ้านเรากินข้าวจี่กินข้าวจี่บ้านเรามา
เดี๋ยวลาไปเก็บแครอท
เรามาชอบ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะเขือเทศโบดอย
โอเคได้ กระหลังกระหลังเกะหรือยัง
กะหล่าอยู่บนดอยยังไม่ได้เกะเลย
เฮ้ยเห็ดหอมเกะหรือยัง
เทหอยยังไม่ออกมาเลย
โอเคงั้นไปก่อนนะ
งั้นแยกย้ายกันนะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบา
พรุ่งนี้เจอกันนะ
ย โอเคโอเค
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันนะ
พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียน
บ๊ายบาย
ทำเสร็จแล้ว
ยิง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 ทุกคน